จริงๆแล้วทางคุณหมอทางแพทย์ทางศิริราชก็เตือนอยู่เสมอว่าจริงๆเราไม่ควรอั้นฉี่เราไม่ควรอั้นปัสสาวะ จริงๆแล้วคุณมีวิญญาณเสรีคุณทำอะไรได้ทุกอย่างอันนี้ผมล้อเล่นคุณสามารถอยู่ตรงนี้อยากจะเดินไปเข้าห้องน้ำ อยากจะ เอาบาร์บีคิวมาปิ้งอะไรไม่รู้ได้หรือเปล่า คือในวันนี้ผมเตรียมเพลงมาอีกหนึ่งบทเพลงซึ่งเป็นเพลงที่ผมมีความสุขที่ได้ร้องเพลงนี้มาก เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำครั้งเก่าๆนะครับ หนึ่งเพลงที่ เลือกมาด้วยความรู้สึกที่ตอนที่เข้ากรุงเทพใหม่ๆไม่เคยเข้าร้านอาหารดีๆ ผมเข้าไปในร้านอาหารแล้วก็ เข้าไปอันมื้อนั้นเป็นมื้อแรกที่ เรา เก็บตังค์ขึ้นมาแล้วก็ โอ้ยยอมจ่ายหลักหลายร้อย แล้วก็พี่เขามาวางเอาช้อนวางเอาส้อมวางนะครับผมก็ถามพี่พี่พี่ขอขอจานด้วยได้ไหมครับ ตัด เราอาจจะเป็นมุกคนละยุคกันนะครับไม่เป็นไร บทเพลงต่อไปเพลงขอจันของพี่ตุ๊กวิยดาครับ เดี๋ยวนะ คือข้างล่างเข้าใจข้างบนมึงดีดเบสอย่างนี้เลยเหรอ คือมึงย้ำอ่ะเอาจริงๆพี่ คือไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วก็เข้าเพลงไงเมื่อกี้พี่ขึ้นเพลงมาทุกอย่างไม่จบแล้ว พี่ไม่ขึ้นไง ขอจันพี่ตุ๊กวิยดาครับทุกคน